บทนี้นะคะเราจะทำให้คุณเนี่ยคุ้นเคยกับเรื่องของการเล่าเรื่องค่ะ โดยการมาทำความเข้าใจค่ะว่าเรื่องเล่าคืออะไร เรื่องเล่าที่ดีสามารถใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้าง แล้วการวางโครงเรื่อง การคิดประเด็น การแตกเนื้อหาจำนวนมากที่เราเรียกว่า multiple stories เพื่อนำไปใช้ในการออกแบบการเล่าเรื่องข้ามสื่อนั้น เราจะทำอย่างไรได้บ้างค่ะ ซึ่งก่อนจะไปถึงจุดนั้นได้นั้น เราก็ต้องเรียนรู้รู้จักผู้รับสารของเราด้วยค่ะ บทนี้ก็จะสอนให้ทุกคนเนี่ยรู้จักการวิเคราะห์ผู้รับสาร เข้าใจว่าใครจะเป็นกลุ่มเป้าหมายหลัก แล้วเขามีบทบาทอย่างไรในการสร้างโลกเนื้อหาของเราค่ะ